หอมพออ่างเงี้ยเราอาจะน่าเออคือจริงๆหนิงทราบเรื่องนี้จากพี่ย่านะคะจะเออทราบเรื่องนี้จากพี่ย่าแล้วก็เออทำงานอยู่ก็ยังไม่ยังยัง,ยงไม่ได้เปิดดูแต่นี้ลิงก็โทรจี้จี้จี้เข้ามาเขาเองเขาก็เห็นจากจากเออจากทิกตอกซึ่งเพื่อนเขาเองเป็นคนส่งให้เขาดูอะไรเงี้ยก็ มันก็เป็นเรื่องแย่เนาะสำหรับเรื่องอะไรอย่างนี้ที่เกิดขึ้นกับเด็กอะไรเงี้ยซึ่งประโยคแรกนี่ลินก็ตกใจว่าทําไมถึงมีข่าวแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งนิงเองบอกอุ้ยมันไม่ไม่ต้องตกใจเลยในในอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวที่หนึงว่าดาราเจอกันเยอะแล้วก่อนหน้านั้นน้องลียาก็เจอใช่ปะเขาก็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 ตกใจแล้วเขาแต่ประโยคแรกที่เขาพูดบอกว่าแต่มันตลกดีแม่ คือในการเขียนอ่ะเป็นการเขียนภาษาไทยที่แบบค่อนข้างชัดเจนมากซึ่งนิรินเป็นคนเขียนภาษาไทยจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ว่าผิดผิดถูกถูกอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่เวลาบทสนทนาที่เขาใช้เวลาเขาแชทกับเพื่อนเขาหรือแม้กระทั่งกับเราเองอ่ะเขาจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือการอธิบายให้เขาเข้าใจแหละแต่ว่าช่วงช่วงก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ยมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวเนอะช่วงปิดเทอมช่วงก่อนจะไปโรงเรียนก็จะมีแบบว่ากังวลนิดหน่อยว่าว่าว่า จะเจออะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเนี่ยเปิดเชิมมาล้วนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งว่าโดยรวมก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะเออก็ไม่้โกรธโกรธสิโกรธเอ่อเรื่องอย่างนี้หนึ่งว่าใครเจอก็ก็โกรธอะมันมันเป็นอะไรที่แบบคือเราเองเราเจอข่าวเฟกนิวแบบเดี๋ยวตายบ้างเดี๋ยวอะไรว่าอย่างเงี้ยคือมันก็เรื่องธรรมดาเนอะในวงการบันเทิงแต่แต oh, ่น anyway> cool ี่มันเป็นเฟกนิวที่ที่กับเด็กอะแล้วมันเป็นเรื่องที่โอ้โหมันเซนซิทีฟมากพอสมควรเหมือนกันคือ เราเข้าใจนะว่าเป็นเฟกนิวแต่ว่าเชื่อไหมว่าไปตามอ่านคอมเมนต์นะบางคอมเมนต์น่ะมีหลงเชื่อซึ่งแบบอันนี้มันมันคือสุดแล้วอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงสิ่งที่เราทําได้คือเราก็ต้องสอนให้ลูกเรารับมือกับมันแล้วก็แล้วก็อยู่กับความเป็นจริงใช่มันไม่ใช่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่กับมันเพราะาเราไม่รู้เราจะไปแก้ไขยังไงจะไปบอกให้คนทาอยาเลิกทานะมัน มันไม่รู้จะไปสั่งใครอะค่ะตอนนี้ illa, illa, ก็มีลยาโดนมีเอลลี่ลูพี่อ่านโดนแล้วก็มีนิลินตอนนี้รู้สึกสามสามคนเท่าที่หนิงซ่าบลียาเอลลี่แล้วก็น้องนิลินค่ะคืออย่างแอลลี่แจ้งความแล้วอย่างค่ะค,ค่ะจระะะจิงๆของหนิงเองเนี่ยต้องบอกว่าก็ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วไปกับทางพี่เป็กแล้วก็พี่ย่าเรียบร้อยแล้วค่ะก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจใช้เวลาในการจัดการละกันค่ะตำรวจว่าไงเขามีโอกาสจับตัวได้ไหมคนถาม ก็ค <Incre ased doorway Emmanuel> ือในในในเรื I mean? broken, like so? ่องตรงนี้ขออนุญาตว่าให้เป็นเรื่องของตํารวจไปก่อนละกันนะคะว่ายังไงค่ะแต่พี่หยุ่รู้สกิ่งนี้มาคนเดียกันไปเชื่ออะไรอย่างงี้คือหัวอกคนเป็นแม่เวลาเรื่องเราเราก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกแย่แต่พอเป็นเรื่องลูกแล้วก็มีคนแบบไปคอมเมนต์เชื่อบ้างหรือไปแชร์ต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วจะให้เราเสียใจจะให้เราโกรธยังไงจะให้เราตีโพยตีพายยังไงกับโลกโซเชียลที่มันเป็นออนไลน์แบบเนี้ย มันก็ทําไม่ได้หรอกมันทําได้ก็คือเราต้องสอนให้ลูกเราอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็แข็งแก่งกับมันว่ารับมือกับมันว่าว่ายังไงในมุมของนิงสอนลูกอีกมุมหน,นึ่งเลยนะนิงบอกลูกว่านิ่งทาให้มันเป็นเรื่องเบาๆนิ่งไม่ได้ทําให้มันเป็นเรื่องใหญ่สําหรับนิ้เลยนิงบอกว่าจริงๆเนี่ยคนในวงการบันเทิงโดนเยอะมากแล้วตอนนี้มันก็เริ่มแบบเล่นลามมาถึงเด็กแต่จําไว้นะบนโรคโซเชียลแบบเนี้ยมันสอนให้เรารู้ว่าเราอ่ะต้องดูแลตัวเราเองให้ดีแล้วก็ ต่อจะให้เป็นคนดังหรือคนไม่ดังมันสามารถดังข้ามคืนได้กับเรื่องแย่ๆก็มีเนี่ยแหละมันคือสิ่งหนึ่งที่ที่จะต้องเป็นการที่ เอาความโหดร้ายของโซเชียลมาเชิญเป็นการที่ว่าเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่เขาตามเราหนงก็จะพยายามสอนเขาในมุมนี้มากกว่าเขาเขาบอกหนึองว่าเขาเพิ่งอายุจะสิบสามเองทำไมเจอจบเรื่องสองปีแล้วเรื่องนู้นมาเจอเรื่องนี้อีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็กังวลตรงไปโรงเรียนนี่แหละแต่พอพอผ่านการนี่เขาไปโรงเรียนได้ประมาณเกือบสิบวันแล้วที่เปิดเทอมก็ไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็เพื่อนๆเขาที่อยู่ในในกลุ่นที่สนิทสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะแบบที่จะดูแล ความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยก้าวผ่านมันได้ไดเ้เร็วมากกับเรื่องทางนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าชื่นชมชื่นชมมากมากอย่างที่บอกแหละเวลาเรามีเรื่องไร้ไร้อะไรเข้ามาเนี่ยเราต้องพยายามเชิญเรื่องไร้ไร้ให้มันดูเป็นเรื่องเบาสําหรับลูกเราแล้วก็สอนจากความเป็นจริงเพราะเขายังต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้เพราะต,าต่างใจที่เขาเกิดมาเป็นลูกคนในวงการบันเทิงเนาะเขาก็ต้องรับมือกับมันแล้วตัวเขาเองก็บอกเองว่าเขาก็อยากที่จะ ที่จะเป็นศิลปินเขาต้องต้องรับมือกับมันแล้วเขาต้องเจออะไรกับมันในข้างหน้าอีกเยอะก็ต้องสอนเขาการมเรื่องมีเยอะมากๆซึ่งในมุมเราอ่ะเราเรา,เราก็ต้องพยายามทาให้มันเป็นเรื่องเบาไง <c oughs> แล้วก็ใจแข็งที่จะสอนเขาจากความเป็นจริงแต่ถ้าถามหัวอกคนเป็นแม่จริงๆเนี่ยข้างในมันโอ้โหแบบมันมันแทบจะน้ําตาล่วงมันแทบจะร้องไห้หรือบางอารมณ์มันก็รู้สึกอยากจะกรี๊ดอยากจะไปตอบโต้คอมเมนต์บางคอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว เราก็จะต้องไม่ทําอะไรก็คือต้องต้องใจเย็นให้มากที่สุดนะถ้าตำรวจจับจับตัวคนทาได้เราอยากพูดอะไรกับเขาไหมถ้าตำรวจจับตัวคนทําได้เอายอี่ห้อนี้ถามกลับไปดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วคนมีในครอบครัวโดนอย่างเงี้ยอยากให้หนิงทําอะไรดีกว่าก็รอขอให้แบบขอให้จับได้อะค่ะโอเคไ่ตเมที่จลอะไรแบบนี้คยคือของอย่างนี้นะคะหนิงว่า ถ้าไม่โดนกับตัวคุณหนิงอย่างคุณย่งพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆเรื่องเราเหล่านี้หนิงว่าทุกอย่างอ่ะมันมีมันมันผลของการกระทํามันมีแน่นอนอยู่แล้วแหละอย่าให้ให้ผลของการกระทํามันมันเกิดขึ้นแล้วก็มายกมือไหว้ขอโทษเราถึงเวลาตอนนั้นน่ะคําแค่คําว่าขอโทษมันไม่มันไม่มันมันสายไปแล้วอ่ะอือขอบคุณค่ะขอบคุณคับขอบคุณคับ